วันที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 เวลา 18 นาฬิกา นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ร่วมกิจกรรมส่งเสริมเครือข่ายทางวัฒนธรรมเมืองมหาสารคาม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 การประกวด Maha Sarakham Your Cover Dance Contest 2024 ณ สะพานกรมโยธาธิการและผังเมือง พ.ศ. 2560 ริมคลองสมถวิล ผลการแข่งขันรางวัลชนะเลิศ ทีมเฟมินิตคว้าเงินสด 5,000 บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศ จากนายกิตติพล แซ่โล้ว ประธาน YEC หอการค้าจังหวัดมหาสารคาม รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ G-Look เงินสด 3,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ We On Fleek เงินสด 2,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ 3 ทีม Sexy Angel เงินสด 1,500 บาท และรองชนะเลิศอันดับ 4 ได้แก่ทีม The Zodiac และทีม Fairytale Dance รับเงินสดทีมละ 1,000 บาท
หัวใจ นอนคนเดียว